เอาละครับถือว่าวอร์มกันเต็มที่แล้วนะครับ กองเชียร์ครับผมขอไว้แล้วนะครับขยับเลยครับ
ผู้ที่กองเชียร์รอครับ ที่ทุกท่านรอชมครับ
เต้ยขยับเลยเต้ย ขยับอีกเต้ยถอยอีกถอยอีกขยับ
แต่ล้วนนะครับปะทะหลังเท้าครับ
ปรับตัว
กระโดดได้ครับชิดบางพลีน้อยครับปะทะมาตินครับเป็นเกมแก้ของมาตินครับวันนี้เจอเจอกันที่สนามรามอินทราสี่สิบนะครับ
ขอที่เส้น มันมีเส้นอยู่ครับขอ
ความมันกำลังจะเริ่มนะครับ
พี่บ้านขออีกพี่พี่ขออีกมันมีเส้นอยู่ขอเส้นเลย
เอาครับถือว่าวอร์มกันได้ที่แล้วครับรอสักครู่นะครับ
มีหรือเปล่า พี่ครับขออีกครับขออีกแก้วครับเดี๋ยวรอ
เอา
โอเคครับมาตีพร้อมนะครับทีมงานพร้อมหรือยังครับ
คิด ว่าพร้อมครับเป็นฝ่ายมาตินครับได้ส่งลูกก่อนครับ
โอเคทีมงานให้สัญญาณว่าพร้อมแล้วนะครับ
แข่งขันสิบสามแต้มครับ
นักกีฬาพร้อมครับ ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ เสิร์ฟแปรด้วยกันครับ ฝั่งชิดนี่ใช้แต่แปรครับ โดด ออกตัวครับนำ พอเปลี่ยนส่งนะครับ
เจ็ดบางที่เจ็ดบางที่เจ็ดบางที่ โอ้ฝักครับป้องกัน กีฬาพร้อม
มาดูเกมเสิร์ฟชิดบางพลีบ้างครับศูนย์ต่อศูนย์ครับเสิร์ฟครั้งแรกของชิดบางพลีครับ ไปครับซ้ายยังไงอยู่ หยอด แปรสุดไปทีเดียวมาตินยังทันอยู่ หยอดซ้ายครับชิดยังได้ครับจังหวะบุก อือหือ ทักทายไปก่อนครับหนึ่งศูนย์ครับชิดบางพลีครับ
โอเคนะดีจัดการดูผู้จัดประโยชน์นะ ครับคุณครับ นั่งนั่งครับ ศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับ เสิร์ฟครั้งที่สองครับหน้าซ้ายมาติน มาข้างหลังครับยังทันอยู่ครับชิดลากเข้าไปหยอดหน้าขวาครับมาตินยังทัน หยอดที่เดิมหยอดซ้ำๆครับ เปลี่ยนทรงครับ
ขอบคุณกองเชียร์ทั้งสองฝั่งครับ
เดียน เก็บเสิร์ฟมาตินครับศูนย์ต่อหนึ่ง ไล่ซ้ายมาครับชิดบางพีโอ้โหหลุดง่ายไปหน่อยครับ ครับ เอาคืนทันควันครับหนึ่งเท่ากันครับ
พร้อมครับ
หนึ่งเท่ากันครับ
ကဲမကတော့ဝမ်းလမ်ပါ
ไหลซ้ายมาอีกครับ ลากเข้าไป
แก้มือนะครับ
ไปหลังครับมาตินหมุนหนึ่งรอบ มาหยอดที่เดิม หยอดต่อหน้าครับเอาดื้อๆครับสองต่อหนึ่งครับ
แก้ลูกเสิร์ฟจอดหน้าซ้าย ชิดบางพลีนะครับ
ฝั่งนู้น
ကဲမကတော့
สอง
มาตินเสิร์ฟต่อครับสองต่อหนึ่งครับ
นะครับ มาตินเสิร์ฟ
ซ้ายมาอีกครับ ลากเข้าไป น้ำหนักครับ สามต่อหนึ่งครับวางน้ำหนักผิดพลาดครับ
แต่ว่า วันนั้นเป็นถิ่นเหย้าของชิดบางพลีนะครับ
พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์ถอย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 อีกพี่ได้อยู่พี่ถอยถอยได้พี่
ကဲမာတင်စားပြီးထိုးတော့ပါနော်ကဲမကတော့
สาม หนึ่ง
สามต่อหนึ่งครับ มาตินไล่ซ้ายมาอีกครับ อยู่ที่ลูกวางครับ ไปหลัง เปลี่ยนส่งครับ
ကြည့်ပဲပါနော်ဒုတိယကြိမ်
เกมเสิร์ฟชิดบางพีครับหนึ่งต่อสาม โอ้โหรับอยู่ครับดู เอาหวัดดีเหมือนกันครับ แต่มาดีครับต้นเกมครับมาตินพานเพชรครับ
สาม หนึ่ง
เปลี่ยนส่งครับสามต่อหนึ่ง
สามต่อหนึ่งนะครับมาตินเสิร์ฟ
หน้าขวาครับ ลูกเสิร์ฟ ลูกเสิร์ฟครับลูกนี้ครับ ไม่ทันจริงๆครับลูกนี้ครับชิดบางพีครับ
เสิร์ฟสุดจริงๆนะครับ ตัดไปหน้าขวานะครับวิ่งไม่ทันนะครับชิดบางพลี
อ่าครับสี่ต่อหนึ่งครับมาติน
สี่หนึ่ง
สี่ต่อหนึ่งครับ
สี่ต่อหนึ่งนะครับ
ซ้ายมาอีกครับ
ลากไปแล้วก็
หยอดครับ
หยอดหน้าซ้าย
ครับมาติน
สอง
เกมเสิร์ฟชิดหนึ่งต่อสี่ครับ ไปซ้ายโด่งๆไหมครับ มาติน
ซ้ายขวามา
สี่
สองต่อสี่ครับ
ตามหลังอยู่สอง
สายสูงๆไปครับดูครับรับได้ดีครับ
ซ้ายขวา
โอ้โห เล็กลงครับ ดูกันยาวๆครับ
สอง สองสี่สอง
สี่ต่อสองครับมาตินเสิร์ฟครับ
มาตินเสิร์ฟ
ไปขวาครับวิ่งแปะทีเดียว โอ้ยดอกนี้ครับ รักไก่สวนไปเลยครับโอ้ชิดบางพีครับ
อาศัยมาตินขยับเข้ามาไม่ทันนะครับ
ยังไม่ได้กลับจากมุมเสิร์ฟเลยครับ เปลี่ยนส่งครับ
สี่
สองต่อสี่ครับ สายไปรับนิ่งมากครับ
ยกมาแล้วก็ดอก
โอ้หลังเท้าเอียงซ้ายเอียงขวาครับ เนี่ยถิ่นนี้ก็เรียกว่า มาตินมาบ่อยกว่านะครับ ครั้งที่แล้วก็เศษเจ็ดครับเป็นชิดบางพลีครับที่เล่นบ่อยกว่าครับมาตินไปเยือนครับ
นะครับนักกีฬาพร้อม สี่ สอง
สี่ต่อสองนะครับมาตินพานเพชร
ตินนะครับ
มาพิษ ลำเลียงไป
ลากไปแล้วก็
ตบไปหลังครับยังติดอยู่
โอ้มาเฉยนะ
สอง สี่
สองต่อสี่ครับ
สองต่อสี่
ปัญญอครับมาติน
มาตินยกมา
ยังได้อยู่ครับชิด
นะยังอยู่นะครับชิดมาปี แผลไกลนะครับ
ไปหลังไปก่อนครับมาติน
มาตินไกลเหมือนกัน นี่นะขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับ ว่าลากลงมาเล่นได้ วางได้สูง อายาตายแค่นั้นแหละประมาณนั้น ไว้ลงใต้นั่งน้ำก็สิเรียนยาก
สามต่อสี่ครับเสิร์ฟต่อครับชิด
สามต่อสี่นะครับแต้มเดียวกันนะครับชิด
ลอยไปครับมาติน
แล้วนะไปไปหายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆ เออนวดหูนวดหยังไงมันลง สกอร์ขยับมาเท่ากันแล้วนะครับ สี่ต่อสี่นะครับ
สี่
เป็นเกมเสิร์ฟของชิดบางพลี
เท่ากัน
สี่เท่ากันครับ
ราคาไหลเลย เอาละฮะ โอ้โหลูกนี้ เบรกเกมเสิร์ฟตัวเองนะครับ แต่นะครับสี่เท่านะครับมาตินได้เสิร์ฟ ตัดยอดขวานะชิดบางพลียังทันอยู่ ยกไปเสียเป็นแต้ม
โอ้ลูกเสิร์ฟหยอดดีมากครับมาตินครับ
ห้าต่อสี่แต้มนะครับ
กลับไปนำอีกครั้งครับห้าต่อสี่ครับ
ถือว่าเสิร์ฟดีนะจังหวะนี้หยอดขวาสุดนะครับ
ดูครับผมขอนะครับกระโดดในสนามนะครับ ยิงผืนเดียวนะครับถึงหกในสนามนะครับ อย่าพร้อม ห้าสี่
ห้าต่อสี่ครับ
เนี่ยนะครับห้าต่อสี่นะครับมาตินได้เสิร์ฟ
จุดผู้มาครับ
โยกหลังมาหน้าขวานะครับเอาละครับชิดบางพีลากไปได้จังหวะกระโดด
สี่ ห้า
สี่ต่อห้าครับ
แต้มนะครับสี่ต่อห้านะครับ ชิดบางพีได้เสิร์ฟนะครับ
ไหลซ้ายไปครับ
ไหลซ้ายนะครับมาตินหน้าขวา
รับลูกแรกดีมากครับ
หยอดนิ่มๆนะครับ
จอดมุมนี้ครับได้หลายครั้งนะครับ
มาตินเลยเลือกแต่หยอดลงขวาเลยนะครับ มาตินได้เสิร์ฟ
มาขวาครับ
หยอดมาขวานะครับชิดลากไป ก็ลงนะครับ ด้านของมาตินขยับเข้าใกล้ โดนแฟนนะครับ แต้มนะครับสี่ต่อห้านะครับชิดบางพีได้เสิร์ฟนะ
สี่ต่อห้าครับ
นั่นแหละแทงไล่ขวานะครับมาติน
โอ้โหอยู่ครับอยู่ครับลูกแรกครับ
ยังอยู่นะครับยอดมา
นี่
ชิดรับได้ยกเข้าไป
ไปหลัง เอวแดงเดือดนะครับวันนี้ โอ้โหทีมงานชิดเมืองพลีครับ
มาในสีแดงนะครับบาง แบบนี้
แฟนบอลกองเชียร์ครับนักกีฬาขอนะครับ กรรมการก็มองไม่เห็นนะครับว่าเงาเส้นอยู่
เลือกเอา
เท่ากัน
ห้าเท่ากันครับ
ห้าเท่านะครับ
แก้ใหม่นะครับ ห้าเท่ากัน
ชิดบางพีได้เสิร์ฟนะครับห้าต่อห้านะครับ มากระแทกหน้าไป
ขวาลอยไปครับ มาไหมลูกสองห่าง
ยกไกล
เฮ้ยหยอดดี
แก้ยอดโอ้โหอย่างทันนะกระชอกกลับไป
เอาหลังไป
มาตินหนึ่งสอง มาหลังไม่ทันนะครับถอยไม่ทันนะชิดบางพีนะครับ
ไม่ทันครับ แต่ล้วนๆครับฝั่งนี้ครับชิดบางพลี
เป็นฝั่งมาตินได้เสิร์ฟนะครับ
เปลี่ยนทรงครับ
สูสีนะครับตะกร้อคู่นี้ ผัดกันนำผัดกันตามนะครับ
ดีแล้วดีแล้ว
ขึ้นอยู่กับจังหวะของทั้งคู่นะครับ ว่าใครจะลากมาหน้าเน็ตได้
นะครับห้า
เก็บเสิร์ฟมาตินครับ
เท่ากัน
ห้าเท่ากัน
แต้มห้าเท่านะครับมาตินได้เสิร์ฟนะครับ
หยอดครับ
ยอดนะหน้าซ้ายแปรจังหวะเดียว
แปรสวนครับ เอาครับมาติน
เอาละฮะมาตินรับแล้วก็มากระแทกหน้าขวาที่บางพียกไปแล้วก็กระโดด
คิดอับใบใหม่ เปลี่ยนส่งครับ
แทนนะครับห้าต่อห้านะครับคิดบางพีได้เสิร์ฟนะครับ
ห้าต่อห้าครับ
โอ้โหลูกนี้ อย่าวัดเน็ตนะฮะ ไม่ข้าม เป็นฝั่งมาตินได้เสิร์ฟ
มาตินเสิร์ฟบ้างครับห้าเท่ากันอยู่ครับ
แทนนะครับห้าเท่านะครับมาตินได้เสิร์ฟนะครับ
ขวามา
มาหน้าขวานะครับ ยกเข้าไป หยอดไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของมาตินนะครับ
นี่ครับมัน
พลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หกต่อห้า
ผิดจังหวะไปนิดหนึ่งครับเป็นแต้มของมาตินขึ้นนำอีกครั้งครับหกต่อห้าครับ
วางลูกเบานะครับจังหวะนี้ไม่
ห้า
แต้มนะครับหกต่อห้านะครับ
หกต่อห้า
มาตินนะฮะเสิร์ฟกี้ซ้ายมา ที่บางพียกเข้าไปลูกนี้ทันไหม ไม่ทันนะฮะเป็นแต้มของมาตินนะครับ ขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อห้าแต้มแล้วนะครับ
เป็นแต้มของมาตินครับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มครับ เป็นเจ็ดต่อห้าครับเปลี่ยนฝั่งหรือเปล่าครับ
แปดนี่เปลี่ยนใช่ไหมพี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดไอ้เจ็ดนี่เปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งได้เลย
เอาครับทีมงานบางพลีครับไปอยู่ฝั่งนู้นครับ
ชิดบางพลีนะครับขอเปลี่ยนฝั่งไปอยู่ฝั่งโน้นนะ
โอ้โห
ส่วนมาตินมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ
โอ้โหทีมงานครับฝั่งนี้ก็เยอะเหมือนกันครับฝั่งมาตินครับ
เปลี่ยนฝั่งต่างฝั่งต่างมีอ่ากองเชียร์เยอะนะครับ ทีมงานสีแดงมาอยู่ฝั่งโน้นนะครับส่วน ทีมงานหลากสีมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ
เจ็ดต่อห้าครับมาตินเรียบร้อย ไล่ซ้ายไป
โอ้โหที่บางพีไม่เป๋ มาตินเพชรนะครับ ขยับไปเป็น
เอาให้เงียบ หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มครับแปด
เอาให้เงียบ
แปดต่อห้าครับ
แต้มนะครับแปดต่อห้านะครับ มาตินพานเพชรได้เสิร์ฟ เรียบร้อย เรียบร้อย
ไปซ้ายไปใหม่
ซ้ายนะครับชิดบางพี
ชิดลำเลียงมา
ยกมา
หยอด
หน้าซ้ายนะครับหลอกซ้ายขวา
สบาย ยังได้อยู่ครับชิด
ของชิดบางพียกมา เป็นของมาตินพานเพชรนะครับขึ้นนำเป็นเก้าต่อ
แล้วลดแล้วลดแล้วลดแล้ว ตั้งกันแพ้มากันสิบสามศูนย์หมดแล้ว แน่เลยฟัง แพ้มาห้าวิ่งสิบสามศูนย์ อะไรยักษ์แต้ม
เก้าต่อห้าครับ
แต้มนะครับเก้าต่อห้านะครับเกมเสิร์ฟ
เรียบร้อย
มา
ซ้ายไป
ไล่ซ้ายนะครับ
ชิดลำเลียงมา
มา ตรงนี้ก่อนนะ ไหลไปแล้วก็ ขวาที่บางพียกมา
ยังได้อยู่ครับชิดมาใหม่ มาหลังครับ
ตีน ยกไปอยู่ไกลนะครับเสียไปก่อนนะครับโอกาสของชิดบางพลีอีกครั้งหนึ่งลากมา
หลุดไปก่อน หมา ไม่อยู่ครับ โอ้กองเชียร์ฝั่งนั้นก็ไม่ยอมครับ
เปลี่ยนเกม
พร้อมครับ
เอา
ห้า เก้า
ห้าต่อเก้าครับเป็นเกมเสิร์ฟของชิดบางพีครับ
แต้มนะครับห้าต่อเก้านะครับชิดบางพีได้เสิร์ฟนะครับตามหลังสี่แต้มนะครับ วางซ้ายมา
ไม่ทันครับ
เรียบร้อยนะครับเป็นแต้มนะครับ โอ้ลูกนี้ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับทางด้านของ ชิดบางพลีนี่เจาะหน้าซ้ายนะครับมาตินรับ แตกนะครับ ขยับมาเป็น หกต่อเก้าแล้วนะครับสามแต้มทันนะครับ
เป็นมินิ่ง หกต่อเก้าครับ
แต้มนะครับหกต่อเก้านะครับสามแต้มทันนะครับชิดบางพลี
ชิด ซ้ายมาใหม่ครับ
ไล่ซ้ายอีกทีหนึ่งมาตินซ้ายขวา วางไป
เอาชิด
ชิดได้ไหม
วางวางไหมมาไม่ได้ครับ
ยกมา ต่อหน้าขวานะ
มาตินวางไหม
โอกาสของ
วางลูกนี้เปลี่ยนทรงครับ
มาตินครับ อาขออภัยนะ
เก้าต่อหกครับ
แต้มนะครับเก้าต่อหกนะครับ ตินนะครับ
ครับลั่นมา
โอกาสของมาตินได้วางแล้ว นะครับขยับหนีนะครับ สิบต่อหกนะครับ เป็นขึ้นนำ มีโอกาสแล้วนะครับที่จะแก้
เอา ถอดไปแล้วหนึ่งช็อตครับโอเคครับ สิบต่อหกครับมาตินเสิร์ฟต่อครับ
แล้วนะครับสิบต่อหกนะครับ เกมเสิร์ฟของมาตินนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อย
เกมวาง อีกหนึ่งแต้มของมาตินพานเพชรครับ
ขึ้นนำเป็นสิบเอ็ดต่อหก
โอ้โห สิบเอ็ดต่อสิบครับ
เงียบเงียบเงียบ ผลมาแล้วไม่รู้ว่าจะ
ต้องรีบนะครับฝนจะตกซะก่อนครับ
เริ่มจะลงเม็ดไปปล่อยๆนะครับ ฝั่งของทีมงานบางพลีเริ่มจะเงียบ
สิบเอ็ดต่อหกนะครับ
ฝั่งนี้คึก
เอามาตีเสิร์ฟต่อครับ
แต่นะครับสิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อหกครับ ขวาไปครับที่บางทีช็อตมาได้ไหม
บางทียกมา
มายังได้อยู่
ขวาได้หนึ่งสอง
ไป มา
หนึ่งสองแล้วก็
โอ้โห ขึ้นแท่นไปรอแล้วครับ
พานเพชรนะครับขึ้นนำสิบเอ็ด
เอาละโอกาสอยู่ที่ เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้ครับมาตินครับ เป็นเหลี่ยมแก้มือนะครับ เหลี่ยมเดิมครับ วันนี้เจอเจอกันที่สนามรามอินทราสี่สิบครับไฟต์ก่อนนี้ไปที่เฟสเจ็ดครับชลบุรีครับ น่าจะเล่นง่ายขึ้นครับสำหรับน้องมาตินครับ
นักกีฬาที่อยู่นะครับ
แต้มน้องพี่แต้ม เสียบเสียบเสียบ สบายเลยคันนี้ รถต่อห้าร้อย แต้มเดียวเกมนะครับแมตช์แรก
สิบสอง หก
แต้มเดียวเกมครับสิบสองต่อ มา มาตรงนี้ ไป ยังได้อยู่ เอาครับบุกเข้าไปครับบุก ไปครับ ไปครับจบเกมครับขอโทษขอโพยกันครับ เกมกีฬาครับแข่งขันต้องสู้กันเต็มที่ครับ โอ้ถือว่าแก้มือได้สำเร็จครับ โอ้ แก้มือได้สำเร็จโอ้มาตินพันเพชรครับ โอ้สกอร์ครับสิบสองต่อหกแต้มครับ เอาครับแมตช์หน้าครับจะได้เจอกันอีกหรือเปล่าครับติดตามตอนต่อไปครับเลือดนักสู้อย่างพวกเราครับชาวตะกร้อครับ เอาครับค่ำคืนนี้ครับราตรีสวัสดิ์ครับผม